ผมอยู่แถวเส้นบ้านเลสเลยพี่
นั่นไงเนี่ยเมื่อกี้เห็นมึงผ่านมา
แล้ว
พี่เห็นผมป่ะพี่เห็นผมใช่ป่ะ
เมื่อกี้เห็นผ่านไปอยู่
พี่ดักผมจะดักแถวเส้นบ้านเลสอะ
ไอ้บอยเจอคันนึงบอยเจอคันนึงคันชมพู
คันไหนพี่ พี่สม
บ้านลุงบ้านลุงบ้านลุงมาบ้านลุง
ได้ มันจะวิ่งไปไหนพี่
กำลังไปทางที่มึงมา ทาง กาลาดคาสิโน
โอเค
ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้วเร็ว
เมืองได้บ้างคะโดนบัม
คันไหนพี่คันไหน
เร็ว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  บ้านเดี่ยวสกอตอะบ้านเดี่ยวสกอตเก่าอะ
แถวบ้านเดี่ยวสกอตเนี่ย
พังแล้วเร็วพังแล้วเร็วพังแล้วพังแล้วเร็วไอ้บอยตรงปั๊มตรงปั๊มตรงปั๊มใกล้ๆปั๊มสองคนกูไม่ไหวเร็ว
เห็นละ
แถวสาหร่ายปะ
พี่ตีเขาน่าจะโดนแล้วนะพี่
บอยเร็วบอย
ผมอยู่ตรงปั๊มเนี่ยพี่
มึงก็ขับเลยมาดิขับเขามาทางปล้นบ้านอะทางปล้นบ้านทางปล้นบ้านเร็ว
แฮปมาเขาแฮปใหม่อะ
บ้านไหนบ้านหัวใจเลยย่า
เขาโซนนะ อะไรไปทางบ้านหัวใจอะ
แท็กกำลังไปทางที่โพเล็ก
เร็วๆมึงได้ยินเสียงปืนป่ะมึงได้ยินเสียงปืนไหมเนี่ย
ตั้งสอง
ได้ยินเลยพี่
กำลังไปทางที่โพเล็ก
ไปอยู่เลยใช่ป่ะสาหร่ายอะ
มึงเห็นบ้านไอ้เต๋ยป่ะมึงเห็นบ้านไอ้เต๋ยป่ะปล้นบ้านอะ จากปั๊มอะมึงเลี้ยวขวามาถ้าเจอปั๊มใช่ป่ะกำลังมาทางบ้านลุงอะเลี้ยวขวาเร็วๆ
โอเคโอเค
ไปปั๊มแล้วปั๊มแล้วอยู่ปั๊มแล้ว นั่นน่ะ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 สีชมพูนั่นน่ะ
เกือบชนแล้วเกือบชนแล้ว โดนผมมันโดนผมพี่มันโดนผมพี่ยิงหน่อยรถผมแดง
ไอ้ปั๊มอยู่
พี่สมมันขึ้น มันปั๊มลงไปข้างล่างปั๊มลงไปข้างล่าง
รางกิจคันหนึ่งครับรางกิจคันหนึ่ง
ลงมาพี่สมลงมามันปั๊มลงไปข้างล่าง
มึงเอามัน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 
ตรงสะพานอ่ะที่มัน
แท็กที่แท็กรางกิจ
มันอุ้มอยู่ใช่ไหม
แล้วข้างหน้าปะ
เอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมา
ไม่ได้พี่ไม่ได้พี่ต้องมา
ไปทางคาสิโน
ไม้มันอยู่ไหนละ
ไอหยองอยู่ไหนน้องไอหยอง
ตึกลุงตึกลุง
หยองโดนยัง
ไม่ช่วยเคสกูหน่อยดิเคสกูเจอแล้วกูตามอยู่นะ
บอยเร็วบอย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 เอาเพื่อนก่อนบอย
มันไปทางคาสิโนตรงไฮเวย์
แล้วไอ้เหี้ย
ข้างคาสิโน
กล้าดูแล้วเหรอ
ไอ้มารับผมได้ป่ะกะลาดทะเลทราย รถผมหลุด
บอยมาบอยบอยระวังหลังบอยระวังหลังบอยระวังหลัง
ไกลอยู่ไหนละ
โดนตำรวจอยู่โดนตำรวจอยู่เล่นนี่ได้
ไอ้บอยตายอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปแล้วพี่หลุดไปแล้วพี่รถพัง
บน
บัมทำไมครับน้อง
เฮ้ยมาช่วยหน่อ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 ยให้
เวที
มาช่วยหน่อย
เลยริปเปอร์
เชี่ยเอ้ย
บ้านโอเค
เดี๋ยวจัดพี่ ชื่อหายไปไหนวะ น่าจบแล้วพี่น่าจบ ไปพี่เราตามต่อตามต่อตามต่อ พี่มีเปป่ะพี่มีเปป่ะ
นี่
เอาเปมาดิห่อตามไปด้วยเลย
ไอ้เหี้ยไม่มีว่ะ
ตัดกำลัง
แป๊บนึงกูปล้นก่อน กูไปเอาไอ้นี่มาให้ ไป
ไปพี่ เจอป้าเมื่อกี้เคสเมื่อกี้หรือมันหลุดไปแล้ว
คุณครับไม่เอาศพใช่ไหมผมจะได้พากลับโรงพยาบาล
พากลับโรงพยาบาลเลย
โอเคครับ
คันนึงอ่ะ
ไม่เมื่อกี้มันแตกแล้วแต่กูแบบไอ้นี่
เหลืองเลี้ยวขวาไปทางเลเวลล่างเลี้ยวขวาไปทางเลเวลล่างวิชาติดำ
พังแล้วผมพังแล้ว
สเตเดียม
ไม่มีกล่องแล้วพี่หมดเกลี้ยงเลยใช้ไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยใช้งานจริงยากครับพี่
ตรงไปทางเลเวลล่าง
มาได้ในเมืองอ่ะ
ขึ้นไฮเวย์สาลาย นอกไฮเวย์สาลาย ทำอยู่ หากำละเนี่ยออกแล้ว ตรงนี้เนี่ยเฮ้ยขวาเห็นปะ ทางคาสิโนเอ้ยไปทางคาสิโนคาสิโนกระหลักคาสิโน
เฮ้ยเมื่อกี้วะ
น้ำหน่อย ไปละ
C8 ดำนะเอาเคสไปต่อเมื่อกี้
ผมมันเจ็บว่ะพี่เจ็บอยู่
กูตามอยู่แล้วมันแรงจัด
นี่ไงเจอแท็กเจอแท็ก
ไม่ทัน
โอ้ยเหี้ยใครสวนเลนได้ปะ
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันว่ะพี่สมไม่แรงจริง
ไม่ทันแม่งแรงจริงไอ้เหี้ยเอ้ย
ได้อยู่ เห็นตู้เห็นตู้
มึงเห็นตูดใช่ปะ
ตรงยาวเลยตรงยาวเลยตรงยาวเลยแม่งตรงยาว
เออ
บ้านเลนนะพี่ไอ้คันนี้
แล้วขวาลงไฮเวย์ไปหน้าคุก
มึงคนละตลาไอ้เจ๊ไอ้สัตว์
บ้านเลนพี่น่าจะไปบ้านเลน
โอ้ พูดสีสัวมั่วซั่วจะพูด
ไปบ้านเลนเปิดนะ
ไอ้เหี้ยผมก็นึกว่าแม่งขับจี้ไปไอ้เหี้ย
แม่งแรงจริง
ไม่ผมเดี๋ยวลงไฮเวย์ไปนะ
มา
รั่วเลยว่ะพี่
หกเดียใกล้เอ๋อแล้วนะหกเดีย
ไวนะ
แรงจัดเลยพี่ ไม่ช่วยน่าจะตามไม่ทันว่ะ
เห็นป่ะพี่